ภาพชัดอุ่นใจ ค่าไฟ 0 บาท GLINK THAILAND พามาชม กล้องวงจรปิดโซลาร์เซลล์ GLINK ZQW 01 กล้องวงจรปิดไร้สาย เชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi สั่งการผ่านมือถือได้ ไม่ต้องเดินสายไฟให้ยุ่งยาก ภายในกล่องจะมีอุปกรณ์ 2 ส่วนหลักๆ คือ กล้องวงจรปิดและแผงโซลาร์เซลล์ ส่วนอุปกรณ์พื้นฐานอื่นๆ ก็จะมีคู่มือ สาย USB-C สติกเกอร์ mark จุด พุกและสกรู 10 ชุด ZQW01 เป็นกล้อง PTZ หรือ Pan Tilt Zoom แพนซ้ายขวาได้ 355 องศา ทิวขึ้นลงได้ 100 องศา และสามารถซูมดิจิตอลผ่านมือถือได้ ระยะการมองเห็นกว้างมาก มาพร้อมกับความละเอียดกล้องที่ 3 ล้านพิกเซล ให้ภาพเคลียร์ คม ชัด มีโหมด Night Vision บันทึกภาพสีในเวลากลางคืน บอดี้กันน้ำกันฝุ่น ตามมาตรฐาน IP65 ติดตั้งได้ทั้งภายในและภายนอกอาคาร มีไมค์และลำโพงมาให้ สามารถคุยผ่านกล้องได้เลย ตัวกล้องรองรับ TF Card สูงสุด 128 GB และสามารถอัปโหลดข้อมูลขึ้นคลาวด์ได้ แผงโซลาร์เซลล์ให้กำลังไฟสูงสุดที่ 3.5 วัตต์ ผ่านสาย USB-C ยาว 3 เมตรเข้าตัวกล้อง จะติดแผงไว้บนตัวกล้อง หรือจะติดแยกคนละตำแหน่งกับตัวกล้องก็ได้ ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ไม่เปลืองค่าไฟ ในวันที่ฝนตก แสงน้อย หรือต้องย้ายจุดติดตั้งไปในที่อับแสง สามารถใช้ USB-C ต่อกับอะแดปเตอร์เพื่อใช้ไฟบ้านได้ การเชื่อมต่อทำได้ง่ายๆ ผ่านสมาร์ทโฟน เพียงโหลดแอป UBox ใน App Store หรือ Play Store จากนั้นเชื่อมต่อ Wi-Fi 2.4 GHz ระหว่างตัวกล้องเข้ากับสมาร์ทโฟน ก็สามารถใช้งานผ่านสมาร์ทโฟนได้แล้ว กล้องรุ่นนี้สามารถบันทึกตลอดเวลา หรือเฉพาะช่วงเวลาก็ได้ เพราะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหว ทั้งระบบ PIR และ AI จะบันทึกเฉพาะตอนที่พบความเคลื่อนไหวเท่านั้น ในคู่มือมีคำแนะนำทั้งวิธีการติดตั้ง การเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน และฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ หากติดขัดหรือไม่เข้าใจตรงไหน สามารถสอบถามได้ทาง inbox หรือแอดไลน์ @GLinkCCTV ขอบคุณครับ